ไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่างหรอก คนเราเกิดมาล้วนมีทั้งดี และมีทั้งแย่ เก่งอย่างหนึ่งก็โง่อย่างหนึ่ง ฉลาดอย่างหนึ่งก็บกพร่องอย่างหนึ่ง ดีอย่างหนึ่งก็ไม่ดีอย่างหนึ่ง จะให้มันสมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่าง มันก็ไม่ได้ บางครั้งเราคาดหวังกับคนอื่น อยากให้เขาเนี่ยได้ดังใจเราไปหมดทุกอย่าง มันก็ไม่ได้ ความคาดหวังล้วนทำให้เกิดความทุกข์ แม้แต่เราบางครั้งก็ไม่ได้ดังใจตัวเองเลย แล้วเราจะให้คนอื่นเนี่ยสมบูรณ์แบบไปดังใจเราหมดทุกอย่าง มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคนเราเนี่ยล้วนมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี มีทั้งสิ่งที่ตนเองเก่งและไม่เก่ง แล้วก็มีทั้งความสมบูรณ์แบบและไม่สมบูรณ์แบบ จะให้มันถูกใจเราไปหมดทุกอย่าง ได้ดังใจเราไปหมดทุกอย่าง มันก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามองด้วยสายตาว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย คนที่เราคาดหวังกับเขาเนี่ย เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ใช่คนวิเศษอะไร เขาล้วนมีความผิดพลาดเป็นธรรมดา การให้อภัยกัน ให้กับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นมากของการอยู่ร่วมกัน เพราะถ้าเราไปฝังใจกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจนเกินไป แล้วเอาความผิดพลาดนั้นเนี่ยมาทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ คนเราจะอยู่ด้วยกันยาก มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง ช่างแกะสลักหินพาลูกศิษย์ไปฝึกงาน ระหว่างทางเขาไปเจอต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ด้วยความแปลกใจว่าทำไมต้นไม้ต้นนี้มันถึงอยู่มาถึงขนาดนี้ได้ เพราะว่าต้นต่างๆที่อยู่รอบของมันเนี่ยถูกตัดทิ้งไปหมดแล้ว แต่ต้นนี้ยังยืนยงคงมั่นและก็สูงตระหง่าน ระหว่างทางระหว่างลูกศิษย์ห้อมล้อมต้นไม้ต้นนั้น พอช่างที่เป็นอาจารย์มองเห็นต้นไม้มองแค่แวบแรกก็เดินหนีออกมา ลูกศิษย์ก็เลยแปลกใจก็เลยถามอาจารย์ว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่มองดูดีๆมันเผื่อจะทำอะไรได้เฮ้ต้นไม้ต้นเนี้ยไร้ประโยชน์ เพราะว่าอะไรเพราะมันโตเกินไป ถ้าเอาไปทำโรงก็ผุ ถ้าไปเอาไปทำประตูก็พังง่าย ถ้าไปสร้างบ้านก็อยู่ไม่ได้นาน ไม่มีประโยชน์อะไรเลยต้นไม้ต้นเนี้ยไร้ประโยชน์ พอตกกลางคืนมาดาที่อยู่ประจำต้นไม้มาเข้าฝัน เทวดาบอกกับช่างว่าตอนกลางวันเนี่ย เจ้าคุยบอกกับข้าว่าข้าไร้ประโยชน์เหรอ ถ้าข้าไร้ประโยชน์ข้าจะอยู่มาถึงทุกวันนี้เหรอ เจ้าลองนึกดูสิ ข้าพยายามทำตัวเองเนี่ยไม่ให้สมบูรณ์แบบ ให้ไร้ประโยชน์ เพื่อจะให้ข้าเนี่ย ยืนอยู่ยงคงมั่นเป็นต้นไม้ใหญ่จนมาถึงทุกวันเนี่ย เจ้าลองมองดูต้นไม้ข้างๆข้าสิ แต่ละต้นเนี่ยมันให้ดอกให้ผลสมบูรณ์แบบหมดทุกอย่าง แต่เมื่อมันให้ดอกให้ผลกับเขาหมดแล้ว สุดท้ายมันก็โดนตัดไป ดูกับข้าสิ ไม่สมบูรณ์แบบ ต้นไม้ที่เขามองไม่เห็นข้า แต่ข้ายังอยู่ได้จนมาถึงทุกวันนี้ ถ้าข้าสมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่าง ข้าก็คงไม่สามารถยืนหยัดเป็นต้นไม้ใหญ่จนมาถึงทุกวันนี้ได้ เมื่อช่างฟังเช่นนั้นแล้ว ก็ขอโทษเทวดาประจำต้นไม้ ฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีคุณค่าในตัวเอง อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเห็นคุณค่าของตัวเองไหม การคาดหวังกับคนอื่นให้ได้ดังใจเราไปหมดทุกอย่าง ให้เขาสมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่าง ล้วนทำให้เกิดความทุกข์